หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาแพลตฟอร์ม ที่ใช้ในการทำงานหรือเพื่อทำธุรกิจ คลิปนี้พี่นกมีคำตอบไปชมกันเลย โอเคนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่นกอีกแล้วนะคะ กับรายการ Bird KAEWTA Life สร้างตัวตนสร้างรายได้นะคะ วันนี้พี่นกนำสาระดีๆ มาแนะนำให้คุณนะคะ กับเว็บ canva dot com นะคะ ก่อนอื่นเราก็เปิดมาที่ Google Home หรือใช้ Google อะไรก็แล้วแต่นะคะ เปิดมาพิมพ์เข้าไปว่า canva dot com นะคะ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ก่อนอื่นก็สมัครที่ลิงก์ที่พี่นกทิ้งไว้นะคะ ข้างใต้คลิปนี้เนาะ พอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มีการเปิดใช้งานนะคะ ก็จะมาที่หน้าแรกนะคะ หน้าหลักนะ เพื่อที่ว่าเราจะมาดูแพลตฟอร์มที่เขาให้ใช้ฟรีนะคะ บางแพลตฟอร์มเนี่ย ก็คือเราจะดูว่าอันไหนที่เหมาะสมกับเราหรือเหมาะสมกับธุรกิจเรา ก่อนอื่นพี่นกก็จะมาแนะนำในเรื่องอ่ามีแพลตฟอร์มที่น่าสนใจก็คือโซเชียลมีเดียนะคะ อันนี้สำหรับไว้โพสต์ลง Instagram นะคะ Facebook แล้วก็ปก Facebook นะคะ แล้วก็มีแบบโซเชียลเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็โพสต์ลงในเรื่องราวของ Instagram นะคะะก่อนอื่นเราก็ไปที่โซเชียลก่อน เอาโซเชียลเคลื่อนไหวก่อนนะคะ นี่เลย แล้วก็คลิกเข้าไป การใช้งาน พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ระบบก็จะรันขึ้นมาให้ว่าเราก็ดูว่าเราเหมาะสมกับแพลตฟอร์มนี้หรือเปล่า นี่มีให้เลือกเยอะนะคะมุมซ้ายมือนี่ก็คือการค้นหาแพลตฟอร์มนะคะ นี่เลยที่พี่นกแนะนำไว้นะคะ นี่การค้นหาแพลตฟอร์ม อย่างเช่นคุณไปเที่ยวนะคะ นี่ไปเที่ยวแล้วก็กดตึ้งเข้าไปตรงนี้ นี่มาแนะนำวิธีการใช้นะคะ เสร็จแล้วเมื่อคุณต้องการที่จะเอาตรงนี้คุณก็เลือกรูปตรงนี้แล้วก็ใส่รูปของคุณเข้าไป มีฟีเจอร์เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะคะ นี่เลย ก็มีให้ที่ดาวน์โหลดด้วยนะคะ ให้เราดาวน์โหลดนี้ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้นะ อันนี้มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ส่วนเมนูตรงนี้ก็คือ ภาพถ่ายนะคะ แล้วก็จัดองค์ประกอบของเราได้นะคะ ใส่ข้อความได้ เปลี่ยนข้อความได้นะ อันนี้เหมาะมากสำหรับบุคคลที่จะจะทำคอนเทนต์หรือทำคลิปที่มีวิดีโอสั้นๆ หรือรีวิวสินค้าที่มีวิดีโอสั้นๆ ก็เอาคลิปวิดีโอเรามาลงตรงนี้ได้นะ โอเค แล้วก็กลับไปหน้าแรกนะคะ ต่อไปวิธีการใช้ข้อที่สอง ก็คือพี่นกจะมา นำเสนอสำหรับด้านเอกสารสำหรับคนที่อยู่ออฟฟิศนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเสนองานหรือต้องการมีปกนำเสนองานหรือเป็นนักศึกษานะคะ หรือเป็นนักเรียนนะคะ ก็สามารถนำแพลตฟอร์มนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ก็จะมีนี่เลยรายงานนะคะ รายงานเขาก็มีแพลตฟอร์มมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็สวยด้วย อันนี้มีคนใช้หลายร้อยล้านคนนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยนะคะ นี่เลย ก็จะมีให้เราแก้ไขได้ เพิ่มข้อความเข้าไปได้นะคะ แล้วก็มีแพลตฟอร์ม มีรูปเยอะมากนะคะ ให้คุณเลือกนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่พี่นกกำลังเลื่อนอยู่นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่เลย เห็นไหม ก็สมมุติว่าคุณเลือก อ่า แพลตฟอร์มเกี่ยวกับตัวนี้ นี่ก็คือรายงานประจำเดือนนะคะ ก็คือมี report อะไรบ้าง มีการเคลื่อนไหวอะไรบ้าง คุณก็ใส่เข้าไปนะ ตรงนี้สา- สามารถยืดได้ด้วยอันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราก็ยืดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นี่นะคะ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ใหญ่ๆไปเลยนะ ก็อยู่ประมาณตรงนี้นะคะ นี่ ก็ให้คุณดูได้นะคะ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นโปรเจกต์งานนะคะ ต่างๆ เนาะ ที่คุณจะทำ โอ้เยอะมาก มีรายงานประจำปีด้วยนะคะ สำหรับเสมียนตรานะคะ สำหรับพนักงานบัญชีที่จะรายงานประจำปี นี่ มี มีให้เขานะคะ นำเสนอ PowerPoint ได้ด้วยนะ เซฟแล้วก็ไปนำเสนองานกับเจ้านายใน PowerPoint นะคะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เรากลับไปที่หน้าหลัก อันนี้สำหรับบุคคลที่ทำงานเกี่ยวกับด้านเอกสาร ด้าน paper ต่างๆนะคะ มีแพลตฟอร์มให้นะคะ อ่า สำหรับด้านงานพิมพ์นะคะ ก็สมมุติว่าคุณถ่ายรูปมาสวยๆ แล้วคุณอยากจะมาพิมพ์ลงในแพลตฟอร์มนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวพี่นกจะเอา อ่า รูปแบบที่โชว์ก็คือมี มีเยอะนะคะ มีโปสเตอร์ มีนามบัตร มีใบปลิว แล้วก็มีบัตรเชิญ แล้วก็มีโปสการ์ด พี่นกจะเข้าดูที่โปสการ์ดให้คุณนะ โปสการ์ดก็สวย คุณมีรูปดีๆ สวยๆ ที่จะส่งไปให้เพื่อนนะคะ คุณก็นำรูปที่คุณถ่ายสวยๆนะคะ ไว้ส่งโปสการ์ดไปให้เพื่อน หรือไปให้คนรักของคุณได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ โปสการ์ดนะ อันนี้ก็สามารถปริ้นได้สองหน้าด้วยนะคะ ดาวน์โหลดมาได้ก็ได้ทั้งสองหน้าแล้วเราก็ไปปริ้นนะ นี่เลย แพลตฟอร์มเขานะคะ นี่แบบนี้คุณก็ใส่รูปของตัวเองลงไปตรงนี้ มันเปลี่ยนได้นะคะ แล้วก็ใส่คำพูดนะ ข้อความหรือแท็กเข้าไปตรงนี้นะ เสร็จแล้วพิมพ์สั่งปริ้นก็ได้ หรือสั่งดาวน์โหลดมาก็ได้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นลายน้ำ Canva เพราะว่าเป็นรูปที่มาติดลิขสิทธิ์จาก Canva ก็ให้คุณสามารถเอารูปคุณมาเพิ่มไว้ตรงนี้ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม พี่นุกว่าก็เหมาะสมสำหรับบุคคลที่จะเปิดร้านนะคะ เพราะว่ามันทำได้หลายอย่างอ่ะ พี่นกดูแล้วนะคะ การมีทั้งโปรโมทสินค้าผ่านผ่านโซเชียลต่างๆนะคะ แล้วก็ทำโปสเตอร์ ทำโปสการ์ด ทำเมนูอาหารติดที่ร้านคุณได้ หรือทำเมนูอาหารเก๋ๆให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ เพราะว่ามีแพลตฟอร์มเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เลย เราก็แค่ create งานลงไปแล้วก็ส่งไฟล์ original นี้ไปให้ที่ร้าน ร้านก็แค่ปริ้นมาให้เรานะคะ ก็พี่นกว่าง่ายนะคะ สำหรับการออกแบบพี่นกก็มีตรงนี้ เขาก็จะให้ว่าเนี่ยงานออกแบบของคุณมีอะไรบ้างนะคะ ก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ก็จะไม่หายไปไหนนะคะ เราสามารถเข้ามาแก้ไขเพิ่มเติมรายละเอียดได้หมดนะคะ กับตรงนี้นะคะ ก็จะมีงานที่เขานำเสนอนะ สำหรับกระดาษ เอ สี่ ก็มีนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ นี่เมนูอาหาร นี่เลย แล้วก็เข้าไปดู ก็มีแพลตฟอร์มให้คุณเลือกตามใจชอบ แล้วก็หลากหลาย คือเยอะมาก มีกว่าเป็นล้านๆแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็มีรูปให้ใช้ฟรีด้วยนะ เดี๋ยวพี่นกจะเข้าสอนให้เข้าไปที่เมนูใช้รูปฟรีนะคะ อ่ามารยาทในการใช้รูปฟรีก็คือตามกฎเลยนะ แล้วก็ให้เครดิตนะ มีการมีลิงก์ Copy ว่ารูปนี้มาจากใครนะคะ เขาอุตส่าห์ให้เราใช้ฟรีแล้วนะคะ เราก็ให้เครดิตเขานิดนึง เพราะว่ามีทั้งภาพที่เขาให้เราใช้ฟรีกับภาพที่เขาขาย ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อที่จะซื้อหรือสนใจผลงานเขา คนอื่นๆเขาก็อาจจะคลิกไปที่ลิงก์แล้วก็มาโผล่ที่ Canva ก็เขาก็จะได้ซื้อจากเว็บ Canva นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่นกคิดว่าเขาทำการตลาดได้ดีนะคะ มีทั้งฟรีแล้วก็ให้เครดิต เราเอารูปคนที่เอารูปไปใช้ก็ให้เครดิตใต้ภาพนะ มีลิงก์ให้ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจผลงานก็กดที่ลิงก์มา แล้วก็ลิงก์มาที่ตรงนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วพี่นกก็ถ่ายรูปขายนะคะ เดี๋ยวพี่นกก็จะบางภาพให้ใช้ฟรี พี่นกก็จะกดที่กลุ่ม ปุ่ม Submit เพื่อส่งงานภาพ แล้วก็ให้เขาให้ลูกค้าทุกๆท่านเนี่ยเข้ามาใช้ภาพพี่นกฟรี แล้วก็ให้ทุกคนให้เครดิตพี่นกด้วยนะ นี่เลยก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับ เมนูอาหารนะคะ อย่างเช่นร้าน พิซซ่า ร้านฟู้ดต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ บอกรายละเอียดของอาหาร เป็นคอนเทนต์นะคะ คุณก็ เขียนลงไปใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ แตกต่างจากร้านอื่นตรงไหน จุดโดดเด่นของสินค้าของคุณนะคะ โอเค ด้านเอกสารแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆเราไปแล้ว ต่อไปเป็นเมนูที่สาม คือเมนูการใช้รูปฟรีนะ เดี๋ยวพี่นกก็จะให้เข้าเมนูการใช้รูปฟรี แล้วก็พร้อมกับทุกคนให้เครดิตนะคะ เราก็ไปที่หน้าหลักเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ รอแป๊บนึงนะคะทุกคน มาที่หน้าหลัก มาที่มาที่หน้าหลักเสร็จแล้วนะคะ ก็มาที่ ค้นพบนะคะ คลิกไปที่ค้นพบแล้วก็จะเจอเมนูที่ภาพถ่าย มีไอคอนด้วยนะคะ มีฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็ไปที่ภาพถ่าย แล้วก็ไปที่ฟรี มีฟรี มีพื้นหลัง มีธรรมชาติ มีสัตว์ มีอาหาร มีผู้คน แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะ เดี๋ยวพี่นกยกตัวอย่างตรงที่ฟรี โอเค เราก็เข้ามาตรงที่ฟรี พอเราเข้ามาตรงที่ ฟรีเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็จะมาเจอหน้านี้นะ นี่ อ่ะเขาฟรีเรื่องไหนบ้างนะทุกคน ก็มี ด้านอาหารนะคะ ดอกไม้ มีทะเล นะ มีพื้นหลัง คือคือ background โอ้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน แล้วก็คลิกดูตรงนี้ว่าเขาฟรีตรงไหน เขาฟรีอะไรบ้าง อ่ะพี่นกจะไปดูที่กาแฟนะ พอเข้ามาที่เมนูกาแฟ ที่เขาบอกว่าฟรีนะคะ ก็จะมีนี่เยอะแยะมาก แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ อันนี้ พรีเมียมและฟรีก็คือเราสมัครเป็นสมาชิกนะ รายเดือนรายปี ก็จะมีฟรีให้เราด้วย แล้วถ้าเรากรณีเราไม่ได้สมัคร ใช้แบบเสียเงิน เราสมัครแค่เพื่อที่จะมาใช้ Canva ตามลิงก์ที่พี่นกให้ข้างล่างเนี่ย เราก็ไปที่ฟรีตรงนี้นะคะทุกคน เมื่อมาที่ฟรีตรงนี้แล้วนะคะทุกคน ก็จะมีอ่า contributor แต่ละท่านนะคะ เขาใจดีมากเลย เขาให้รูปเรา ใช้ฟรีด้วยนะคะ เฮ้ย เราต้องการรูปไหน โอ้ มีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน อ่า เราต้องการรูปนี้ฟรีนะคะทุกคน เราก็กดติ๊กเข้าไป แต่รูปที่เขาให้ใช้ฟรีเนี่ย อ่า ไม่เกี่ยวกับทางด้านการค้านะ เราจะเอาไปขายต่อนู่นนี่นั่นไม่ได้นะคะทุกคน เขาให้เราเอาไปโพสต์ในโซเชียลได้ ไปทำ เมนูได้ แต่ห้ามนำรูปเขามาก๊อปปี้ซ้ำแล้วก็นำไปลงขายในที่อื่นๆนะทุกคนแบบนั้นไม่ดีนะ แล้วก็ทำไม่ได้นะคะทุกคน เนี่ย เมื่อเจอภาพนี้เสร็จแล้วปุ๊บ มีช่องตรงนี้นะคะทุกคน ก็คือของคนนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ให้มีดาวน์โหลดด้วยนะคะทุกคน มีคนชอบภาพนี้ สี่ร้อยสามสิบ คนนะคะ แล้วก็ลองไปกดดาวน์โหลดนะทุกคน เมื่อกดดาวน์โหลดแล้วรูปก็จะมาตรงนี้เลยเห็นไหม รูปก็มาตรงนี้แล้วเขาก็บอกว่า กล่าวขอบคุณช่างภาพ การให้เครดิตช่างภาพไม่ใช่เรื่องบังคับแต่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะทำให้ช่างภาพดีๆได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น แล้วคุณสามารถลิงก์กลับไปที่ภาพนี้รวมถึงข้อความตามนี้ อ่ะ สรุปก็คือเขาแปลมาให้เรามันอาจจะอ่านไม่ ไม่ค่อยแบบ แบบเข้าใจในความหมายที่เป็นภาษาไทย พี่นกก็จะแปลให้เลยว่า ไม่บังคับว่าคุณจะให้เครดิตหรือเปล่า แต่ในมารยาทมันเป็นเรื่องสำคัญมากที่คุณจะให้เครดิตช่างภาพนี้ โดยที่เขาถ่ายโดยที่คุณ ชิวานอนนะ โฟโตกราฟีนะคะ แล้วก็เวลาเราจะโพสต์รูปเขาหรือใช้รูปเขาเนี่ยปุ๊บแล้วก็กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เข้าไปด้วย โพสต์ใต้ภาพด้วยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้หรือไม่เราก็โพสต์ไปว่ารูปนี้สวยมาจากท่านนี้นะ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะทุกคนอ่ะแล้วก็กดติ๊กออกไป แล้วก็ไปดูภาพอื่นนะคะทุกคน ภาพสวยๆเยอะมากที่พี่ๆเขามาให้นะคะ ก็คือช่างภาพแต่ละท่านที่ใจดีมาให้คุณใช้ฟรีนะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้ฟรีภาพ อ่า ต่อไปเราจะดูค้นพบอีก เราจะไปที่ฟรีอีกนะทุกคน แล้วเราจะลองไปดูที่เมนูธรรมชาตินะ ว่า Canva เขาถ่ายมายังไงกันนะ คือพี่นกชอบมาก คือแบบเกี่ยวกับธรรมชาติ มีทะเลนะ มีใบไม้ มีท้องฟ้า อ่ะ เราไปที่ลองไปที่ต้นไม้ดูนะ ลองไปที่ต้นไม้ โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน เราควรให้เครดิตเขานะคะ เมื่อเราเอาภาพเขามาใช้ ดูนะคะ สวยมากเลยวันนี้ โอเค พี่นกก็มาแนะนำนะ คลิปนี้จะไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในการใช้เมนู Canva นะ ในแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็นำรูปมาใช้ฟรีนะ กฎของนำรูปมาใช้ฟรี แล้วก็งานนำเสนอต่างๆนะ สวยทั้งนั้นเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับนักธุรกิจนะคะ นักศึกษานะคะ บุคคลที่อยากโพสต์รูปแล้วก็ ให้แตกต่างจากจากที่อื่นนะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้กำลังใจพี่นกด้วยนะ แล้วก็พี่นกจะแนะนำสิ่งดีๆ เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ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  everything everything ไปเรื่อยๆนะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ